มังกรใหญ่ทั้งสองตัว นะครับมีมังกรใหญ่มีพระรูปสมเด็จพระเจ้าสมเด็จพระมหาราชสามพระองค์นะครับอยู่ทางด้านหลัง
สาม
สูงเป็น100 บาทอะไรเยอะหน่อย
นี่คือ
ที่นี่วัดท่าตอนพระอารามหลวงอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับอันนี้คือด้านชั้นบนสุดนะฮะ เราถ่ายจากมุมสูงด้านบน อันนี้ก็คือพระภายในวัดนะครับนะฮะพระภิกษุสงฆ์และก็สามเณรนะฮะ ส่วนวัดท่าตอนที่เมื่อกี้ที่เราขึ้นไปคือด้านบนนะครับ แม่น้ำที่ไหนฮะสวยมากเลย
นี่ก็เรียกว่าแม่น้ำกก นะครับ
เอ้าที่อยู่ที่เชียงรายก็คือแม่น้ำสายเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นแม่น้ำที่ไหลออกมาจากประเทศพม่าเข้ามาผ่านอำเภอแม่อายที่ตำบลท่าตอนเนี่ยนะครับ แล้วก็ไหลไปสู่อำเภอเชียงแสน
พี่ครับแล้วบนนู้นนะฮะบนนู้นที่เราเห็นนะฮะคืออะไรฮะวัดหรือว่าอะไรฮะ
เป็นฐานทหารพม่า
อ๋อไม่ใช่ของไทย
ไม่ใช่ของไทยนะครับฝั่งตรงข้ามเราคือที่เราเห็นนะครับท่านเห็น เขาลูกนี้หรือดอยนี่ทางเรือเรียกดอยนะครับประเทศพม่าเขาแล้วนะครับ
ทั้งสองตัว นะครับมีมังกรใหญ่มีพระรูป
บริเวณนี้คือบ้านสุดท้ายของแม่อาย
มหาราชสามพระองค์นะครับ
พระธาตุท่าตอนนะฮะที่เราได้ขึ้นไปชมมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ